วันนี้เรามาพูดคุยกันนะครับกับคุณสุทนสิงหสิทธางกูลนะครับจากสมาคมนักลงทุนประเทศไทยครับพี่แจ็คกี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณป๊อป
ครับก็ช่วงนี้นะครับเราก็ติดตามกันสถานการณ์ความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจเรื่องของสงครามการค้าความขัดแย้งทางภูมิศาสตร์เศรษฐกิจก็ส่งสัญญาณชะลอตัวตลาดหุ้นปรับตัวลงมานะครับล่าสุดวันนี้แบงก์ชาติบ้านเราก็บอกว่าจะต้องลดดอกเบี้ยนะครับเพื่อรับมือกับเศรษฐกิจที่มีความไม่แน่นอนวันนี้ด้วย วันนี้พี่แจ็คกี้อยากจะพาเราไปดูกันกับประวัติศาสตร์เศรษฐกิจโลกนะครับอาจจะย้อนไปถึง 1,000 ปีเลยทีเดียวว่าไอ้เรื่องของความขัดแย้งเรื่องของสงครามการค้าสงครามเศรษฐกิจเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่มันเกิดขึ้นมาแล้วก็มันอยู่กับเรามาเป็นเวลาหลายร้อยเป็นพันปีแล้วนะครับ
ประวัติศาสตร์โลกมันมีมาหลายพันปีเนาะแต่ถ้าเรา recap สั้นๆสักพันปีมานี้นะครับเราก็อาจจะเห็นว่าเฮ้ยมันอาจจะเริ่มต้นจากประเทศจีนเนาะ400-500 ปีแรกอะไรเงี้ยครับของประมาณศตวรรษที่11ถึงศตวรรษที่14เนาะก็จะเป็นประเทศจีนตอนนั้นเขาสามารถประดิษฐ์พวกลูกปืนใหญ่กระดาษคมนาคมแล้วก็ใช้เส้นทางสายไหมนะครับ แล้วก็สามารถ เป็นผู้นำเนาะเป็นคนเขียนกฎเกณฑ์โลกเนาะ เหมือนเป็น world order อะไรเงี้ยครับแล้วหลังจากนั้นพอมีการใช้สงครามอะไรเงี้ยประเทศที่สามารถขึ้นมาเป็นผู้นำด้วยเซอร์ไพรส์ตลาดก็คือมองโกเนาะตอนนั้นเขา เกิดการรบเขาสามารถรบบนหลังม้าได้เลย พอเสร็จแล้วเขาสามารถกินดินแดนไปใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เลย เราก็สามารถจะเห็นว่าเฮ้ยแต่ละช่วงแต่ละยุคแต่ละสมัยอะไรเงี้ยมันแต่ละประเทศมันต้องมีเทคโนโลยีแล้วผ่านมาอีกสัก200ปีเนาะก็จะเป็นยุคของสเปนโปรตุเกสนะครับเป็นยุคล่าอาณานิคมเนาะ
ครับ ครับ
ไปเข้าอเมริกาแล้วทรัพยากรที่เจอตอนนั้นอาจจะเป็นทองคำเนาะแล้วสุดท้ายมันเปลี่ยนแปลงด้วยการเกิดสงครามศาสนามีหนี้สาธารณะที่สูงเนาะแล้วก็ศตวรรษที่17ศตวรรษที่18ใช่ไหมครับก็จะเป็นยุคของดัช
ครับ
ยุคของฮอลแลนด์เนาะตอนนั้นจะมีตลาดหุ้นแห่งแรกของโลกเนาะแล้วเราก็จะได้ยินเกี่ยวกับ Tulip Bubble อะไรเงี้ย บริษัทที่ใหญ่ที่สุดอาจจะเป็น Dutch East India Company อะไรเงี้ย แล้วจุดที่ทำให้แบบสิ้นสุดเลยมันอาจจะเป็นสงครามอังกฤษสงครามฝรั่งเศส แล้วขึ้นมาเป็นศตวรรษที่19ศตวรรษที่20จะเป็นช่วงของ จักรวรรดิอังกฤษเนาะ เป็น British Empire ก็จะมีเครื่องจักรไอน้ำมีกองทัพเรือที่แข็งแกร่งอะไรเงี้ยแล้วก็เริ่มจะมีปอนด์สเตอร์ลิงเป็นเงินสกุลสำรอง แล้วสุดท้ายอ่ะมันถูกแบบปลดปล่อยด้วยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง แล้วสุดท้าย มาถึงยุคปัจจุบันหลังจาก จักรวรรดิ อังกฤษอะไรเงี้ยมันก็เข้าสู่อเมริกาเนาะประมาณ100 กว่าปีเนี้ยครับGDP สูงที่สุดในโลกงบประมาณทหารก็ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วก็สกุลดอลลาร์นี่เป็นสกุลหลัก แล้วพอช่วง 20 ปีเนี่ยเขาก็ยังทำได้ดีต่อเนื่อง มีซิลิคอนวาลเลย์มีการ disrupt ด้วยเทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่จุดอ่อน ก็คืออเมริกาเขาค่าแรงแพงเนาะแล้วก็มีหนี้สาธารณะที่สูงมาก จริงๆเรดาริโอเขาพูดมาตั้งแต่ 6-7 ปีก่อนเนาะที่ออกหนังสือ Changing World Order อะไรเงี้ยครับ จริงๆเขาเป็นคนทำนายอนาคตเนาะเขาพยายามจะบอกว่าเฮ้ยมันอาจจะถึงจุดที่ใกล้ๆแล้วอะไรเงี้ยจุดที่จะมีการเปลี่ยน World Order เนาะเปลี่ยนเป็นคนที่เขียนกฎเกณฑ์โลกรอบนี้มันอาจจะเป็นรอบของประเทศจีนเนาะแต่ว่าจริงๆจีนหลายๆอย่างเท่าที่ผมติดตามอ่ะมันก็ยัง ตามหลังอเมริกาอยู่แต่เขาบอกว่าเฮ้ยภายในเวลาแค่ 10-20 ปีทุกๆอย่างอ่ะมันสามารถนำอเมริกาขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งได้เลยจริงตอนนี้ถ้าเป็น GDP เนาะ ก็คือรายได้ต่อกำลังซื้อจีนแซงอเมริกาไปละอเมริกาต่อให้เขาหาเงินได้มากกว่าจีน GDP per capita มากกว่าจีนสัก 4-5 เท่าอะไรเงี้ยแต่ของทุกอย่างในอเมริกามันก็แพงแล้วก็สุดท้ายเราก็จะรู้ว่าเฮ้ยมันผลิตจากจีนเนาะแล้วก็ส่งเข้าไปปัญหารอบนี้คือถ้าผู้นำของอเมริกาเขาปล่อยให้คนเดินอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเขารู้สึกว่ามันก็จะ เดินไปใน way ที่แบบใกล้เคียงที่ว่ามันจะ changing world order แหละเขาเลยพยายามจะมาแบบออก tariff แล้วมันไม่ได้ทำครั้งแรกเนาะเขาทำตั้งแต่ปี 2018 อะไรเงี้ยครับ
ครับ
ซึ่งช่วงแบบปี2ปีแรกที่ทรัมป์เขาขึ้นมารับตำแหน่งใช่ไหมครับเขาก็ออกภาษีจนจีนเขารู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆเขาต้องพึ่งพาบริโภคในประเทศมากกว่าส่งออกตอนนั้นก็มีการจัดการแล้วจริงๆก่อนที่จะมารอบเนี้ยจริงๆถ้าเราเตรียมตัวกันตั้งแต่เนิ่นๆเนาะตั้งแต่3เดือน6เดือนก่อน ที่รู้ว่าทรัมป์มีโอกาสเลือกตั้งแบบ 60-40 อะไรเงี้ยถ้าเรามีโอกาสปรับพอร์ตรออะไรเงี้ยมันก็อาจจะเป็นธุรกิจที่ไม่ได้มีผลกระทบเนาะจริงๆธุรกิจที่สามารถส่งออกจากประเทศจีนไปที่อเมริกาได้จริงโอ้โหมันสามารถทำเงินมหาศาลแหละแต่พอมันโดนสงครามโดน tariff ขึ้นอะไรเงี้ยตอนนี้มันก็ต้องมา rethinking ละว่าเฮ้ยธุรกิจที่เราอยู่อ่ะมันเป็นยังไงยังถือต่อได้ไหมจริงๆตอนเนี้ยผมว่าถ้าเดินต่อไปจริงๆนะครับมันเกิดวิกฤตโลกครั้งใหญ่ครั้งมโหฬารจริงๆแหละ แต่ถามว่าราคาหุ้นนะมันเป็นยังไงราคาหุ้นจริงๆมันได้ผลกระทบอยู่ประมาณแค่ 2-3 วันเองนะเพราะตอนนี้หลายๆประเทศเนาะแทบไม่ได้รับผลกระทบถ้านับตั้งแต่วันที่3เมษายนดัชนี NASDAQ นะกลับมาขึ้นประมาณ 5% ด้วย ดัชนีจีนอาจจะห่างเสงอะไรเงี้ยอาจจะลงไปประมาณ 4% ดัชนีเวียดนามที่เป็นประเทศที่โดนภาษีสูงที่สุดตอนนี้เขาไม่เชื่อ ว่ามันได้รับผลกระทบตอนนี้ดัชนีแทบ ไม่ได้รับผลกระทบเลยตั้งแต่วันที่3เมษายน มีประเทศไทยเนาะกลายเป็นว่าหลังจาก3เมษายนตอนนี้อาจจะบวกอยู่เปอร์เซ็นต์หนึ่งด้วยซ้ำอะไรเงี้ย จริงๆเราก็คิดว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วถ้าทรัมป์เขาขึ้นภาษีมากๆขึ้นภาษีมากๆอ่ะแล้วเขาสามารถ reshoring ได้จริงหรือเปล่าเขาสามารถดึงกลับไปผลิตในประเทศได้หรือเปล่าถ้าสามารถดึงกลับไปผลิตในประเทศได้เฮ้ยประเทศอื่นตายนะแต่ตอนนี้ตลาดไม่ได้เชื่อแบบนั้นนะครับตลาดเชื่อว่าเฮ้ยมันเป็นการบัฟมันเป็นการขู่เป็นการแบบเฮ้ยเรียกมาคุยเฉยๆอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่า มันเป็นวิกฤตที่ผมบอกว่ามนุษย์สร้างขึ้นเนาะมันไม่ได้เหมือนวิกฤต โลกรอบอื่นๆเนาะมันเป็นวิกฤตจากสิ่งที่เราไม่สามารถต่อรองได้คาดการณ์ได้เป็นวิกฤตหนี้วิกฤตสงครามอะไรเงี้ยหรือวิกฤตเชื้อโรควิกฤต ไวรัสโคโรนาเนาะโควิด-19 อะไรเงี้ยพวกนี้ต่อรองไม่ได้แต่พอเป็นรอบนี้เหมือนเป็นวิกฤตที่ทรัมป์พยายามจะสร้างตลาดก็เชื่ออยู่2วันเนาะช่วงที่ลงหนักๆแต่พอผ่านมาทุกวันนี้ตลาดไม่เชื่อละโดยเฉพาะวันที่เขาประกาศให้เลื่อนออกไป90วันเลย
ครับ อืม ครับถ้าหากว่าเราใช้ทฤษฎีนะครับหรือว่าหลักคิด อ้างอิงกับประวัติศาสตร์ของเศรษฐกิจโลกที่บอกว่าในรอบ100ปี200ปี300ปีเนี่ยโลกของเราก็มักจะเปลี่ยนระบบระเบียบโลกใหม่แล้วก็มักจะมีผู้ชนะคนใหม่ๆออกมานะครับพี่แจ็คกี้มองว่าการปะทะกันนะครับของมหาอำนาจทางเศรษฐกิจของโลกในรอบนี้ครับ จะนำไปสู่อะไรบ้างแล้วก็ใครจะเป็นผู้ชนะรอบนี้เราจะเห็นใครขึ้นมาเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจของโลกครับ
จริงๆหลายๆคนติดตามการเปลี่ยนแปลงเนาะ world order แต่ส่วนใหญ่อายุคนเราเนี่ยมันก็จะแบบประมาณ70กว่าปีเนาะเราก็จะเห็นแบบ อเมริกาเป็นผู้นำและรอบที่ใกล้เคียงที่สุดในช่วงชีวิตคนเราที่เจอเนี่ยก่อนหน้าเนี่ยมันก็จะเป็นญี่ปุ่นเนาะประมาณ30ปีก่อนที่ขึ้นมา challenge อเมริกาได้แล้วสุดท้ายก็ไม่ได้ อเมริกาไปโปรโมทประเทศเกาหลีเนาะกลายเป็นว่าเกาหลีเป็นประเทศที่ได้ประโยชน์ตอนที่ญี่ปุ่นขึ้นมาเป็นเบอร์2อะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็ก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปอีกประมาณ 5-60 ปีก่อนประเทศที่สามารถขึ้นมา challenge อเมริกาได้ขึ้นมาเป็นเบอร์2ก็อาจจะเป็นประเทศรัสเซียเนาะแต่พอหลังประเทศรัสเซียเสร็จแล้วก็เกิดปัญหาภายในเกิดสงครามเนาะเกิดการแบ่งแยกประเทศอะไรเงี้ยแล้วสุดท้าย รัสเซียก็จากไปแต่รอบนี้มันเป็นรอบที่3ละในประวัติศาสตร์ของอเมริกาที่จะมีคนขึ้นมา challenge ได้ใกล้เคียงที่สุดและรอบนี้ดูจริงจังที่สุดที่จะเป็นไปได้
ครับ
ถามว่า เรดาริโอเขาใช้อะไรเป็นตัวตัดสิน ว่าสุดท้ายแล้วประเทศนี้มันจะชนะเขาบอกว่าเขามี8ตัวชี้วัดเนาะที่เรดาริโอเขาบอกว่าเฮ้ยถ้ามันสามารถเหนือกว่าอีกประเทศหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆสุดท้ายอ่ะมันก็จะ change world order อะไรเงี้ยซึ่งตัวแรกเลยเขาบอกว่า education ซึ่งถามว่าอเมริกากับจีนตอนนี้ใครเป็นผู้นำต้องตอบว่าทุกวันนี้ยังเป็นอเมริกา
ครับ
เมื่อก่อนนะเวลาเราพูดเรื่อง education เราจะพูดถึงอะไรครับพูดถึง ranking มหาลัยเนาะซึ่งถ้า ranking มหาลัยโลก100อันดับโลกเนาะมันเป็นมหาลัยของอเมริกาไป37อันดับอะไรเงี้ยมหาลัย100อันดับแรกของโลกมันเป็นของจีนแค่7อันดับ แต่จริงๆแล้วครับในยุคปัจจุบันเนี่ย education เราอาจจะไม่ได้วัดด้วย ranking ของมหาลัยแล้วเลย เราอาจจะต้องวัดด้วยนวัตกรรมเนาะวัดด้วยการดึงดูดคนเก่งๆอะไรเงี้ยครับจริงๆอเมริกาเขาสามารถดึงดูดคนเก่งๆได้เยอะอะไรเงี้ยพอดึงดูดคนเก่งๆให้ทำงานที่นู่นได้เยอะมันเหมือนเราเติมน้ำดีอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับ พอเราเติมน้ำดีตลอดเวลาปุ๊บเฮ้ยต่อให้คนคนนี้มันเกิดที่อิสราเอลเหมือน เหมือนเทสลาเนาะอีลอนมัสก์อาจไม่ได้เกิดที่อเมริกาแต่เขาเก่งมากเก่งเสร็จเขาก็สามารถไปอยู่ที่อเมริกาได้หลายๆคนเนาะ ผู้บริหาร Google ผู้บริหาร Microsoft ที่เป็นคนอินเดียพอเก่งๆปุ๊บเขาก็ไปที่อเมริกาอะไรเงี้ยฉะนั้น education ถ้าวัดตาม ranking มหาลัยอเมริกาก็ยังนำอยู่แต่นำอยู่นิดหน่อยอาจจะประมาณ 10-20% แต่ว่าวัดด้วยคนคุณภาพคนฉลาดเนาะที่อยากจะย้ายเข้าไปทำงานที่อเมริกาตรงนี้มันก็ห่างกันพอสมควรเพราะคนในประเทศจีนนะครับ
ครับ
ถ้าไม่ได้นับช่วง10ปีหลังเนี้ยโอ้โหทุกๆคนพอรวยแล้วเขาก็อยากย้ายออกไปเนาะหรือคนจีนเขาบอกเขาอยากจะไปเรียน Ivy League อะไรเงี้ยครับจนรัฐบาลจีนเขาต้องสั่งห้ามเนาะว่าเกิดเหตุการณ์สมองไหลซึ่ง education ผมมองว่าตอนเนี้ย จีนก็ยังตามอเมริกาอยู่แต่ตามอย่าง กระชั้นชิดอะไรเงี้ยเพราะ ranking มหาลัยจีนใน100อันดับของโลกอะไรเงี้ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแย่งพื้นที่มหาลัยที่อเมริกา
ครับ
ส่วนอันดับที่2เนาะ innovation technology
ครับ ก่อนไปคุยเรื่องของเทคโนโลยีครับพี่แจ็คกี้อยากจะขอให้พี่แจ็คกี้ลองปรับไมค์นิดหนึ่งฮะลองขยับไมค์เข้ามาใกล้ปากหน่อยเหมือนเสียงจะได้ยินไม่ค่อยชัดนะครับหรือว่าอาจจะเลือกไมค์ตัวที่เสียงชัดกว่านี้นะครับก็เมื่อสักครู่นี้เนี่ยพูดไปนะครับเรื่องของสถานการณ์ว่าถ้าเกิดใครเนี่ยจะเข้ามาเป็นผู้ชนะในระบบระเบียบโลกใหม่มันมีปัจจัยที่ต้องดูกันนะครับถ้าอ้างอิงจากข้อมูลของคุณเรย์
ก่อนหน้านี้
ดาลิโอนะครับจากหนังสือ Changing World Order เนี่ยเขาบอกว่าข้อที่1คือเรื่องของการศึกษาเมื่อสักครู่นี้นะครับพี่แจ็คกี้ก็วิเคราะห์บอกว่าการศึกษาเนี่ยตอนนี้ยังยากอยู่ที่จะบอกว่าจีนจะสามารถเข้ามาท้าชิงตำแหน่งผู้นำในโลกการศึกษาของสหรัฐได้ถ้าดูจากการจัดอันดับของมหาวิทยาลัยก็ยังพบนะครับว่ามหาวิทยาลัยของสหรัฐอเมริกาเนี่ยยังคงเป็นผู้นำอยู่แม้ว่าจีนจะพยายามก็ตามก็ยังไม่สามารถทำได้นะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อครับในข้อ2ครับข้อที่2ที่พูดไว้เมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็คือเรื่องของนวัตกรรมหรือ innovation นะครับทำไมเรื่องนี้สำคัญแล้วเขาจะบอกว่าใครจะแพ้ใครจะชนะเขาจะดูยังไงครับ
จริงในเรื่องของ innovation เนาะถ้าเราย้อนกลับไปสัก10ปีก่อนผมว่าอเมริกานี่ห่างจีนมากแต่ปัญหาเกิดขึ้นเมื่อจีนสามารถเพิ่มการแข่งขันเพิ่ม competitiveness ขึ้นมาได้เรื่อยๆครับ ถ้า 6-7 ปีก่อนเราถามว่าใครจะมา challenge Facebook ที่เขามี network effect อันดับ1ของโลกมันแทบจะแบบไม่มีเลยแต่ปรากฏว่าตอนนี้บริษัทอย่าง TikTok ก็สามารถ challenge ได้อะไรอย่างเงี้ยครับหรือธุรกิจแบบ garment เนาะก่อนหน้านี้ที่ fast fashion มา disrupt ธุรกิจร้านค้าเสื้อผ้าดั้งเดิมอะไรเงี้ยครับก็กลายเป็นว่าผู้ชนะก็คือ Uniqlo Zara H&M แต่ปรากฏว่าพอมี Shein มาปุ๊บ Shein ก็สามารถผลิตและส่งออกไปทั่วโลกโดยที่ไม่ต้องไปเช่าพื้นที่ในห้างด้วยซ้ำอะไรเงี้ยสามารถส่งโดยปลอดภาษีและสามารถ forecast order จากลูกค้าด้วยมือถือลูกค้าก่อน1วันอะไรเงี้ยแล้วภายใน7วันน่ะสินค้าตัวนี้มันส่งไปถึงผู้บริโภคโดยไม่เสียภาษีและไม่ต้องเช่าพื้นที่ค้าปลีกด้วยเราจะเห็นว่าหลายๆอย่างมันพยายามจะกลายเป็นทางจีนสามารถผลิตได้ต้นทุนต่ำกว่าหรือทั้งมือถือ ทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งรถยนต์ไฟฟ้าอะไรเงี้ยพวก innovation technology ที่ต้องผลิตด้วย Factory ผลิตด้วยฮาร์ดแวร์อะไรเงี้ยจีนทำได้ถูกกว่าและเทคโนโลยีใกล้เคียงกันอะไรเงี้ยจนมันมีคนพูดเสมอว่าเฮ้ยถ้าคุณไม่สามารถขายของพรีเมียมได้คุณเสร็จแน่เพราะตลาด mass มันเป็นของจีนแน่นอนแล้วอย่างเงี้ยครับ ตรงเนี้ยผมว่าตอนนี้อเมริกาก็ยังนำอยู่แต่นำอยู่แบบนิดเดียวจริงๆแต่ประเด็นคือจีนรอบเนี้ยมันจุดพลุด้วย AI เนาะจุด
ครับ
พลุด้วย DeepSeek อะไรเงี้ยทำให้เห็นว่าเฮ้ยถึงแม้ resource เขาจะมีน้อยกว่าแต่ DeepSeek มันทำงานได้ดีพอสมควรแล้วประเด็นคือพอ DeepSeek จุดพลุเขารู้อยู่แล้วว่าถ้ายุคหน้าภายใน3ปี5ปีข้างหน้ามันคือยุคของ AI Robotic Humanoid Robot ต่างๆอะไรเงี้ยจีนด้วยความที่มี global economy of scale แล้วถ้าจุดพลุด้วย DeepSeek ขึ้นมาได้โอ้โหยุคของ AI Robotic อะไรเงี้ยมันจะกลับมาเป็นจีนตรงเนี้ยมันจะทำให้จีนสามารถแซงอเมริกาได้ภายใน 3-5 ปีโดยที่เราเห็นว่าแบบความเร่งภายในเวลา10ปีอะ มันใกล้กันขึ้นมาแต่ตอนนี้อเมริกาก็ยังนำอยู่ครับ แล้วก็มาตัวที่3นะครับตัว competitiveness ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ฉีกเลยจีนสามารถมีต้นทุนแรงงานที่มันถูกกว่าอะไรเงี้ยครับ
ครับ
มีโครงสร้างพื้นฐานโลจิสติกเหมือนเราเวลาไปเที่ยวเมืองจีนนะมันชอบมีฝรั่งพูดตลกตลกว่าเฮ้ยคุณไปดูเมืองที่เป็นอันดับหนึ่งของโลกสิ infrastructure รถไฟใต้ดินบ้างเมืองมันเป็นแบบนี้มันใช่หรอเฮ้ยแล้วค่าแรงแบบนี้มันจะผลิตอะไรได้ถูกไหม
ครับ
ก็จะมีคนทำคลิปตลกตลกใน TikTok นะครับว่าเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวอีลอนมัสก์กับทรัมป์จะมาเย็บผ้าให้ดูละอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
จะเป็นโรงงานเนาะมันพูดเสร็จมันก็เขารู้เนี่ยว่าเป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ย
<chuckles> ครับ
พอมันเป็นแบบนี้เรารู้ว่า competitiveness เนี่ยมันเป็นตัวที่จีนน่ะฉีกอเมริกาแบบขาดลอยอะไรเงี้ย
อืม
โดยที่อเมริกาไม่สามารถแก้ปัญหาแล้วก็กลับมาได้ด้วยอะไรเงี้ยและตัวเนี้ยเป็นตัวที่มันส่งผลต่อการค้าเนาะส่งผลตัวที่5เนาะเทรดพอเขาสามารถแข่งขันได้เขาก็สามารถหาเงินได้ส่งออกได้มันก็เลยเป็นปัญหาที่แบบเฮ้ยทำเจอเรื่อยๆเนาะอเมริกาเจอเรื่อยๆ
ครับ ครับ
ประเทศอย่างจีนที่เมื่อก่อนเขาคุยกันว่าเฮ้ยแต่ละประเทศใครเก่งทำอะไรเราก็ทำอยู่อย่างเดียวเนาะแล้วส่งออกไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยประเทศอื่นก็สมมติอเมริกาเขาปลูกข้าวโพดดีกว่าปลูกถั่วเหลืองดีกว่าก็ส่งมาขายจีนอะไรเงี้ยเลี้ยงวัวดีกว่าก็ส่งมาขายแต่ประเด็นคือปัญหามันเกิดตรงประเทศจีนนะครับเขาเพิ่มความสามารถในการแข่งขันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในทุกอุตสาหกรรม พอเพิ่มขึ้นเรื่อยๆกลายเป็นว่าเฮ้ยทั่วโลกต้องมาบริโภคสินค้าจีนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆธุรกิจในประเทศมันจะเจ๊งจะตายเอาอะไรเงี้ยครับซึ่งมันส่งผลต่อข้อ5ก็คือ
ได้ ครับ
trade ทำให้ trade ของประเทศจีนเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนเมื่อปี 2018 เนาะเขามีสงครามการค้าบอกว่าเฮ้ยถ้าของมาจากจีนเขาต้องโดนขึ้นภาษีเพื่อให้ธุรกิจในประเทศอยู่ได้จีนก็ฉลาด
ครับ
พยายามจะไปหาประเทศอื่นๆเนาะเป็นประเทศทางผ่านไป set up โรงงานไป set up นู่นนี่แล้วก็ส่งเข้าไปเราก็จะเห็นเม็กซิโกแคนาดาเวียดนามตุรกีหรือประเทศไทยอะครับที่สามารถส่งออกไปอเมริกาส่งออกฮาร์ดดิสก์ได้ส่งออกขนาด
ได้ครับ
solar panel ไปประเทศอื่นๆได้อะไรเงี้ยด้วยโครงสร้างภาษีที่ว่าประเทศไทยอะเราเป็นคนผลิตนะแล้วก็ FTA 0% ในบางสินค้าแต่เวียดนามเนี่ยมันจะมี
ครับ
TPP ซึ่งได้0%ส่งออกไปยุโรปอเมริกาได้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่สุดท้ายเขาค้นพบว่าเฮ้ยหลายๆบริษัทมันคือบริษัทจีน
ได้ครับ
แล้วก็กลับมาเรื่องก็คือมีแค่2ตัวที่จีนตอนนี้ยังชนะ ก็คือ competitiveness ซึ่งส่งผลต่อการค้าและตัวที่แพ้ตัวที่4ก็คือเรื่องของทหารเรื่องของทหารจริงๆตอนนี้จีนน่ะก็ยังตามหลังอเมริกาแต่เขาพยายามจะตามขึ้นมาแต่ด้วยอเมริกาเขา เป็นกองทัพของโลกเนาะเป็นตำรวจโลกหลายๆประเทศที่สู้รบกันอาวุธก็คือซื้อจากอเมริกา
ครับ
หลายๆอย่างเทคโนโลยีก็จากอเมริกาตรงเนี้ยก็ยังตามอเมริกาอยู่นะครับแล้วก็จีนครับจีนก็ยังมีการโปรโมทเรื่อยๆล่าสุดเขาก็จะเปิดตัวไอ้
ได้ครับ
train jet เนาะรุ่นที่6ที่อเมริกายังไม่มีหรือเรือลำใหญ่ๆไจแอนท์อะไรเงี้ยซึ่งอเมริกาก็ไม่มีหรือล่าสุดก็เปิดตัว
ครับ
humanoid เนาะไอ้วันชาติจีนที่สามารถควงผ้าและโยนลงมาได้คือเขาพยายามทำให้ดูว่าเฮ้ยหลายๆอย่างยังตามหลังแต่ในเรื่องเทคโนโลยีถ้าเขานำสุดท้ายแล้วเขาสามารถเพิ่มกำลังการผลิตแล้วก็ใกล้เคียงเรื่อยๆแล้วก็มาอย่างที่6เนาะ Economic Output อะไรเงี้ยครับ Economic Output ถามว่าตอนนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ยังตามหลังอเมริกาอยู่แต่ตามหลังนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็อย่างที่7 Financial Center ตรงเนี้ยเป็นส่วนที่จีนนะไม่สามารถตามอเมริกา
อืม
ได้ภายในเวลาอันสั้นเลย ถ้าให้ผมมองนะพยายามภายใน2ปีที่แล้วเนาะหุ้นจีนตอนที่ดัชนีประมาณสัก 14,000 15,000 ดัชนีฮั่งเส็งนะครับตอนนั้นนะครับบริษัทประมาณ 8,500 บริษัทของประเทศจีนทั้งหมดนะครับ คิดเป็น Market Cap ต่อ Market Cap โลกเพียงแค่ 5% แต่ณเวลานั้นนะครับ
ครับ
ถ้าเอาบริษัทอเมริกาบวกกันทั้งหมดคิดเป็น Market Cap Market Share ต่อ Market Cap โลกเนี่ย 65% ห่างกัน 13 เท่าเพราะเราจะเห็นว่าเฮ้ยบริษัทในจีนหลายๆบริษัทเขาอยากไป
ครับ
IPO ที่อเมริกาเพราะมันได้เงินมาก่อนไอ้ตัวเนี้ยมันทำให้แบบโอ้โห financial ของ อเมริกาเนี่ยโอ้โหมันยิ่งใหญ่กว่าจีนเยอะอะไรเงี้ยครับแต่พอมันจุดพลุด้วย DeepSeek อะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้ใกล้เคียงขึ้นตอนนี้อาจจะประมาณ 7-8% แล้วอเมริกาอาจจะลงมาเหลือ 55% เลย
ได้ครับพี่แจ็คกี้ครับ
แต่สำหรับคนที่เขาลงทุนแบบ bottom fishing เขาจะเห็นว่าให้ตรงนั้นมันถูกมากๆอาจจะเป็นจังหวะที่ลงทุนแล้วก็ตัวสุดท้ายเลยตัวที่8ซึ่งทุกวันนี้ทุกคนทุกประเทศพยายามจะลดคุณค่าของอเมริกาลงก็คือ
อืม
reserve currency status ก็คือไอตัวดอลลาร์เนี่ยแหละครับแต่ก็ยังทำไม่ได้เลย
ครับ ครับได้ครับพี่แจ็คกี้ครับวันนี้ ครับขอบคุณมากเลยนะครับพอดีเวลาหมดแล้วครับเดี๋ยวยังไงโอกาสหน้าอยากชวนมาเล่าให้ฟังใหม่นะครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับคุณปั๊บสวัสดีครับ
ครับพาไปย้อนประวัติศาสตร์เศรษฐกิจโลกนะครับ 1,000 ปีเลยฮะบอกที่ผ่านมาเนี่ยโลกของเราก็มีการเปลี่ยนนะครับผู้นำมหาอำนาจทางเศรษฐกิจมาอย่างต่อเนื่องไล่ตั้งแต่จีนนะครับเมื่อประมาณ 400-500 ปีที่แล้วแล้วก็เปลี่ยนมาเป็น สเปน ยุโรป โปรตุเกส จนมาถึงอังกฤษ แล้วก็มาเป็นสหรัฐอเมริกานะครับที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาก็ถูกความพยายามในการท้าทายจากหลายประเทศ ทั้งรัสเซียนะครับในช่วงสงครามเย็นแล้วก็ล่าสุดก็เป็นจีน แต่ไม่ง่ายนะครับที่จีนจะขึ้นมาเป็นผู้นำทางเศรษฐกิจโลก เพราะว่ายังมีหลายปัจจัย ถ้าดูจากปัจจัยที่ต้องคิดวิเคราะห์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษา innovation เรื่องความสามารถในการแข่งขัน การค้าการอาหารนะครับ จีนยังทำได้ชนะสหรัฐเนี่ยไม่กี่เรื่องเท่านั้น มีแค่เรื่องความสามารถในการแข่งขันนะครับ แล้วก็เรื่องของ trade หรือว่าการค้าเท่านั้น ยังมีอีกหลายเรื่องครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้มองยาวๆ เราในฐานะนักทุนนะครับ ก็หาจังหวะการทุนครับ มองโอกาสศึกษาประวัติศาสตร์เพื่อเข้าใจการทุนต่อไปในอนาคตนะครับ ก็เป็นทั้งหมดที่มาฝากกันในช่วงนี้ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ก่อนครับ ช่วงหน้ามาคุยกันต่อกับผู้จัดการกองทุนถึงคำแนะนำการลงทุนครับ